ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
แล้วก็อีกอันนึงผมผมเพิ่งเล่นอ่าเป็นทวิตเตอร์ครับทวิตเตอร์ของผมนะฝากติดตามทวิตเตอร์ผมด้วยนะ
อ่ะชื่อชื่อว่าอะไรชื่อว่าอะไร
ทวิตเตอร์ผมชื่อพี่โก้ครับ
เอ้า
ผมชื่อพี่โก้ครับ
เอ้าถึงแล้ว
อ่า
เอาปัด
ถ้าถ้าเดี๋ยว
ปัดปัดปัดเอ้า
เดี๋ยว
ปัดปัดปัดเอ้า
เดี๋ยว
ปัดปัดปัดเอ้าอะไรเนี่ย
คุณตั้งนานแล้วไงผมเพิ่งสมัคร ถ้าถ้าหาพี่โก้ไม่เห็นก็พิมพ์เข้าไปนุกธนดลนะครับผมมันจะขึ้นเลยนะครับผม
เนี่ยผมแปลกใจตรงเนี้ยในเมื่อปายก็ใช้ชื่อเดียวกันทำไมนุกถึงใช้ชื่อพี่โก้อะเอาชื่อเดียวกันทำไมนุกถึงใช้ชื่อพี่โก้อะชื่อเดียวกันทำไมนุกถึงใช้ชื่อพี่โก้อะเอาโชว์ให้ดูว่ะ <laughs> โชว์ให้ดูนะ
บอกบอกเหรอ
พี่โก้ของ เอฟ ซี ครับพี่โอพี่โก้ของ เอฟ ซี พี่โก้ของ เอฟ ซี ครับพี่โอพี่โก้ของ เอฟ ซี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่นี่นี่
เออฝาก
ก็จะพิมพ์นี่พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้นี่นี่นี่
จ๋า เออฝาก
ก็จะพิมพ์นี่พิมพ์ภาษาอังกฤษก็ได้
จ๋า
N O O K แล้วก็เว้นวรรค
อ๋อโอเค อ๋อโอเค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 ได้ได้ได้โอ้โหพี่นุกโปรโมทหนักขนาดนี้แสดงว่าต้องไปสิงในทวิตเตอร์ตลอดแน่
ณดล ประมาณสี่อาทิตย์โพสทีประมาณสี่อาทิตย์โพสทีประมาณสี่อาทิตย์โพสที
ๆตั้งแต่คุยมา นุกพูดอันเนี้ยดีสุดเลย ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
โอที่ โอที่ โอที่
ประสบความสำเร็จนะครับแล้วเขาก็เป็นครูคนแรกที่สอนร้องเพลงด้วยตั้งแต่เวทีแรกที่เราไม่กล้าทำอะไรเลยสามารถปีถูกแล้ว
เฮ้ย
เมินเมินวสันเมินเมิน
โอ้โดนโดน
เมินเมิน เมินเมิน
เขาเรียกว่าอะไร โควิดเหรอ
เอทีเค อืม
เอ ที เค ครับผม
อ่าซีพี อาร์
ซี อาร์อันนั้นฉีดวัคซีนครบสองเข็มด้วยครับ
อืม
ไม่ใช่
อืม
ต้องครบสิบเข็ม
สิบเข็มใครใครสิไปฉีดด้วยเนี่ย
ฉีดวัคซีนครบสิบเข็มก่อนนะ
โอ้ย สองเข็มครับ
ช่วยด้วย